กราบเรียนพระราชที่เคารพครับกับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ต่อประเด็นร่างพระบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติฉบับที่พศนะครับผมเรียนว่า วันนี้นะครับท่านประธานครับ คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ และที่สำคัญก็คือเป็นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศซึ่งเราจะต้องมาร่วมอภิปรายทั้ง ท่านวุฒิสมาชิกและสภาผู้แทนราษฎร แต่ท่านประธานครับผมไม่ปรารถนาที่จะให้เช็คองค์ประชุมนะครับแต่ผมเกรงว่าถ้าท่านประธานไม่เชิญไม่ระดมมานะครับก็เดี๋ยวกฎหมายฉบับนี้คงไม่ผ่านแน่นอนก็เตือนท่านประธานไว้นะครับ ท่านประธานครับประเด็นที่ผมอยากจะขอร่วมอภิปรายจะไม่ซ้ำกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่น มีหลายท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยฮะเราเห็นว่า ร่างพระบัญญัติฉบับนี้เนี่ยครับมันมีหลายเรื่องที่มันสวยหรูคำพูดอ่อนหวาน โดยเฉพาะมาตรา 8 เนี่ยครับเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกหลายท่านเนี่ยก็ได้วิพากษ์วิจารณ์แล้วนะครับคำพูดเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นคู่มือของผู้ดูแลเด็ก ในโรงเรียนอนุบาลมากกว่าครับ ทำไมต้องไปแบ่งบอกว่าเด็กช่วง 1 ช่วง 2 ช่วง 3 ถึงช่วง 7 ตั้งแต่ 1 ขวบ 3 ขวบ 3 ขวบ 6 ขวบท่านประธานครับผมจะไม่ขออภิปรายเรื่องนี้แต่อยากจะฝากไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านบอกว่านโยบายที่ท่านมีไว้คือ trust ท่านครับผมคงไม่ไปอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่อง การจัดการศึกษาของประเทศยุโรปอเมริกาหรืออังกฤษนะครับ แต่เรียนท่านประธานว่าขณะนี้เนี่ยครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโควิดเนี่ยครับมันทำให้ระบบการศึกษาทั่วโลก เป็นปัญหาทั้งหมดครับ แต่สิ่งที่ประเทศไทยเราได้จัดเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ผมขออนุญาตท่านประธานไปเฉพาะ 2-3 เรื่องนะฮะที่ผมมีประเด็นแล้วก็อยากจะแสดงความคิดเห็น เรื่องที่จะให้ท่านประธานได้เห็นก็คือว่า ในประเทศเพื่อนบ้านเราอะครับ เอาง่ายๆก็คือ สิงคโปร์ก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของสิงคโปร์เนี่ยครับ เขารีบเร่งการจัดการหลังจากที่มีปัญหาโควิดครับเขาทราบดีว่าเด็กนักเรียนลูกหลานเราเนี่ยครับจะมีปัญหาในเรื่องการเข้าเรียน เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคืออาจจะมีปัญหาว่าเด็กเนี่ยจะต้องเรียนที่บ้านเด็กจะต้องทำอย่างไรที่จะต้องทำให้มีการเรียนสื่อสาร ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ให้มันครบถ้วนแต่เมืองไทยเนี่ยฮะท่านปรีทราบไหมครับอินเทอร์เน็ตไม่ทั่วถึงนะครับ ครูก็ยังไม่เป็นหลายคนก็ยังมีปัญหาในการที่จะต้องไป เรียนเพิ่มเติม แต่ว่าที่สิงคโปร์ฮะยกตัวอย่างให้ชัดเลยก็คือว่าเขาแจกแท็บเล็ตออนไลน์ให้แล้วครับ จากมีนโยบายบอกว่าอีก7ปีเขาถึงจะทำแต่ปรากฏว่าขณะนี้ครับพอหลังจากที่มีโควิดสิงคโปร์แจกหมดเลยครับแถมไม่พอได้จ่ายเงินอีก200เหรียญสิงคโปร์ครับประมาณ 4,600 บาทให้เป็นค่าใช้จ่ายในการที่จะให้อุดหนุนเด็กๆเหล่านั้นเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการที่จะเรียนอินเทอร์เน็ต แต่เหนือกว่านั้นครับท่านประธานครับนโยบายสิงคโปร์มาเทียบกับกฎหมายพรบ การศึกษาแห่งชาติของเราเนี่ยครับมันแทบจะเทียบกัน ไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราถึง ยอมรับนะครับว่าขณะนี้เนี่ยมันถึงห่างชั้นกันขนาดไหนผมเรียนท่านประธานว่ามันมีนโยบาย SBL ก็คือ Home Based Learning ครับ คือตัวนี้ครับเขาปรับได้ตลอดเลยครับว่าเขาจะให้ลูกหลานเขาเรียนยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิงคโปร์เนี่ยมีการทดสอบมีการทดลองอย่างชัดเจนนะครับว่าให้เด็กๆเนี่ยมีการฝึกแข่งเกมกันมีการเขียนแปลนในออนไลน์มีการเขียนข่าวในอินเทอร์เน็ตซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับบ้านเราไม่เคยมี และก็อยากจะขอฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับว่ามันมีหลายๆเรื่องนี้ครับที่เราจะต้องเตรียมการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราไม่เคยที่จะคิดถึงเด็กอย่างที่เพื่อนสมาชิกเราได้บอก มีโครงการอีกอันหนึ่งที่ผมจะขออนุญาตเรียนท่านประธานไปถึงประเทศญี่ปุ่นครับ มันมีโครงการอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าโทฮก คุนะครับคือโครงการอันนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เขาได้พยายามจะให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบ ในการที่จะเรียน โรงเรียนกี่วันเรียนที่บ้านกี่วันและเด็กเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการที่จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการดูแลตัวเองการพัฒนาบุคลิกภาพการทำงานกันเป็นทีมตลอดจนถึงการสร้างแบบที่เกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้ครับผมอยากฝากท่านประธานว่าถ้าถึงแม้นพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้นะครับ ผ่านไปถึงกรรมาธิการถึงเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยการปฏิบัติได้จริงเนี่ยเป็นไปได้ยากครับถ้าตราบใดเนี่ยที่ตัวท่านรัฐมนตรีก็ดีตัวคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติก็ดีเราไม่ได้คำนึงถึงเด็กไม่อยากให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับมันจะลำบากครับ ท่านประธานครับท้ายสุดนะฮะผมไม่ต้องไปเทียบกับญี่ปุ่นหรือว่าสิงคโปร์ครับ ท่านประธานครับเป็นข่าวดีของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับ กัมพูชาครับ กัมพูชาวันที่15เนี่ยครับ กันยาเขาเปิดตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายให้เด็กนักเรียนไปโรงเรียนได้แล้วครับ แน่นอนฮะเวลาเด็กไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีความสุขมากกว่าเขาได้เจอเพื่อนเขามีกิจกรรมแต่เมืองไทยขณะนี้เนี่ยครับสาเหตุก็คือว่าคุณฉีดวัคซีนให้เด็กไม่พร้อมกันครับ ขณะนี้เนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาได้บอกว่าจะเอาไฟเซอร์มาให้เด็กอีก8 ล้านอีก30 ล้านโดสกำลังจะมาเดือนตุลา ท่านประธานครับเรื่องนี้ผมเป็นห่วงจริงๆฮะ ฝากท่านรัฐมนตรีศึกษาช่วยคิดให้ดีๆนะครับ ที่อเมริกาซึ่งเป็นประเทศแม่ที่เขาคิดวัคซีนอันนี้ครับ เขาได้บอกไว้แล้วว่าเขาผลวิจัยของ FDA เขาเนี่ยครับ11 ถึง 16 ซึ่งคิดมาได้6 เดือนและกำลังรับเป็นวัคซีนที่ถือว่าได้ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยไม่ถึงปี ผลข้างเคียงครับท่านประธานครับเรายังไม่ชัดเจนเลยครับ มีผลต่อเนื่องเยอะมากแต่อยู่ๆเมืองไทยเนี่ยด้วยความได้วัคซีนมาสบายละของอเมริกาเอามาแล้วจะให้เด็ก 12 ถึง 18 ฉีดวัคซีนท่านประธานครับเป็นท่านประธานเป็นผมเนี่ยอายุ 60-70 เนี่ยเราฉีดไฟเซอร์ไม่มีปัญหาครับแต่เด็กอายุ 11 12 ที่เขาจะฉีดไฟเซอร์แล้วท่านจะต่อไปอีกเขาจะต้องอยู่ไปอีก 6-70 ปีเนี่ยข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาครับผมฝากท่านรัฐมนตรีศึกษานะครับกับคณะกรรมการเช็คเรื่องนี้ดีๆนะครับผลข้างเคียงซึ่งยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่ามันจะมีอะไรมากมายไม่ใช่อยู่ๆแล้วอยากจะเปิดเรียนถึงเวลาขึ้นมาก็เอาไฟเซอร์ไปฉีดให้ผมว่าอันตรายนะครับคิดให้ดีๆครับแล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเด็กฉีดเนี่ยเด็กจะต้องอยู่อายุไป 70-80 ปีแต่ถ้าฉีดให้พวกเราเป็น boost เข็ม3เนี่ยผมคิดว่าก็โอเคครับแต่ว่าเด็กยังไม่ควรจะฉีดนะครับท่านต้องคิดให้รอบคอบในเรื่องนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับต่อร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่และต้องขอให้ท่านประธานช่วยกำชับนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะโหวตเนี่ยถ้าคะแนนไม่ถึงครึ่งเนี่ยร่างนี้เป็นของคณะรัฐมนตรีเป็นคนเสนอนะครับท่านระลึกไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ